สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับ Street vip Channel นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าตัวใหม่ต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่องทางการติดตามต่างๆของทางเราได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี หรือว่า ไลน์ นะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงหน้าจอเราสามารถกดเข้าไปติดตามไว้ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีกล่องบุหรี่ไฟฟ้าของค่าย Voopoo มารีวิวให้ดู ตัวนี้มีชื่อว่า Voopoo ARGUS จี ที นั่นเองอ่าหน้าตาประมาณนี้ นี่ ตัวนี้เป็น mod pod นะ ของค่าย Voopoo นะ รูปร่างสวยงาม จะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลย สวัสดีอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ เรามาดูแพ็กเกจกล่องของเจ้าตัว ARGUS จี ที ก่อนเลยละกันเนาะนี่เลยข้างหน้านะ เป็นแบบนี้เลย สีที่ผมเปิดมาในวันนี้เป็นสีแดงนะ อ่า สีแดง ดูข้างๆกันก่อนเลย ข้างๆนี้เจ้าตัว ARGUS จี ที ตัวนี้สามารถปรับวัตต์สูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ อ่า แล้วก็ตัวนี้ชิปการจ่ายไฟจ่ายไฟเร็วขึ้น อ่า แล้วก็ขนาดแบตเตอรี่ใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เท่านั้นนะครับ ใช้สองก้อน อ่า ด้านหลังก็จะระบุว่าในกล่องตัวนี้มีอะไรแถมมาให้บ้าง เราไปเปิดดูข้างในพร้อมๆกันเลยเนาะ นี่ โอ้โห ข้างในกล่องแบบบอกเลยว่าล้ำมากนะ แบบมีกระเป๋ามาให้ด้วยนะ เขียนว่า Voopoo ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นพัสดุ พี ซี เนาะ เป็นพวกพลาสติกนะ พวกกล่องเขาเนี่ย เปิดดูข้างในกันเลย บอกเลยว่ากล่องของเขาเนี่ยล้ำมาก ล้ำจริง นี่นะ เปิดตรงนี้เลย มันจะมีเป็นล็อกเนี้ย เปิดได้ นี่ เปิดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ สิ่งที่เขาแถมมาในกล่องนะ อันนี้คือใบคู่มือนะ ใบคู่มือหนึ่งอัน แล้วก็แถมคอยให้ด้วยสองตัว อ่า แถมเป็นคอย พี เอ็น พี ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสอง อย่างละตัวนะ คอยที่แถมให้ แล้วก็ตัวเครื่องนะ แล้วก็แท้ง พี เอ็น พี หนึ่งแท้ง ให้อะไรมาอีกมั้งเนี่ย หนึ่งแท้ง อ่ะ แล้วก็สายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะ ตัวนี้เป็นสายชาร์จ Type C นะจ๊ะ อ่า แถมให้ด้วยหนึ่งเส้น พวกสายชาร์จเนี่ย เราไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่าเราจะใช้ตอนที่ว่าเราอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องเนาะ ปิดไปก่อน เรามาดูแท้ง พี เอ็น พี ที่เขาแถมมาให้กับตัวเครื่องก่อนละกัน แท้งตัวนี้นะ จุน้ำยาได้ สี่จุดห้า มิลลิลิตร แล้วก็ใช้เป็นพวกคอย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดสาม หรือ ศูนย์จุดหก ได้เลยนะ ของพวก Voopoo อ่ะ เราสามารถใส่ได้เลยนะ ที่เป็น พี เอ็น พี เราสามารถใส่ได้เลย ถ้าเราอยากเล่นเป็นพวก Sonic พวก P-Base อ่ะ ก็เลือกขนาดคอยให้เหมาะสมแล้วกัน ถ้าเราอยากเล่น Sonic เราก็ใช้เป็นพวกคอย Voopoo ศูนย์จุดหก อย่างเงี้ย ถ้าเราเล่นเป็นพวก P-Base อย่างเงี้ย เราก็ใช้เป็นพวกคอย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดสาม อย่างเงี้ยก็ได้นะ สำหรับตัวนี้ อ่า เล่นได้ทั้งสองน้ำยาเลย เดี๋ยวเรามาดูคอยกันบ้างนะ คอยที่เขาแถมมาให้ ในเครื่องแถมให้สองตัว แถมเป็นคอย พี เอ็น พี ศูนย์จุดสอง โอห์ม แล้วก็ พี เอ็น พี ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอห์ม อย่างละตัวเนาะ คอยสองตัวเนี้ยสำหรับเล่นยา freebase ทั้งสองตัวเลยนะ ผมไม่แนะนำให้ใช้กับ Sonic เท่าไหร่นะ อ่า เล่น freebase เท่านั้นสำหรับคอยที่แถมนะ เดี๋ยวผมใส่น้ำยาไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ ผมใช้เป็นคอย ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะ เขาแนะนำให้ปรับวัตต์อยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบ วัตต์เนาะ อ่า สำหรับคอยตัวนี้ ใส่ไปเลย ใส่คอยก็ปกตินะ แล้วก็กดเข้าไปแน่นๆนะ นี่ แล้วก็เติมน้ำยาทิ้งไว้ สิบ นาที ผมใช้เป็นน้ำยาดูดนะ ดูดโค้กมะนาวนะครับ รอบนี้ บีบใส่ได้เลย แล้วก็ทิ้งไว้ สิบ นาทีนะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีสำหรับน้ำยานะ เรามาดูตัวเครื่องของเจ้าตัว ARGUS จี ที ตัวนี้กันต่อเลย น้ำหนักเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากเลยนะ แล้วก็วัสดุของเขาตัวนี้เป็น zinc alloy แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนังนะ เป็นหนังนิ่มๆ แล้วก็มีคำว่า ARGUS อยู่ตรงนี้ อ่า สวยงามมากเลย แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า VooPoo เนาะ อ่า ปกติมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูชาร์จนะ ตรงนี้จะเป็นรูชาร์จ ปกตินะเขาจะไม่ใส่อันนี้มาใช่ไหม แต่ตัวนี้เขาใส่ที่ปิดมาด้วย โอเคมาก โอเคมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขั้ว ห้าหนึ่งศูนย์ ติดกับตัวเครื่อง เราสามารถใส่อะตอมหยดสูบได้เลยนี่ สามารถใส่อะตอมหยดสูบได้ ใส่ได้ทุกตัว อะตอม ยี่สิบสี่ มิล ยี่สิบห้า มิลก็สามารถใส่ได้นะ แต่ของผมใส่ ยี่สิบสี่ มิลเนาะ เนี่ย ถ้า ยี่สิบสี่ มิลเนี่ยพอดีเลย ไม่มีการไม่มีส่วนเกินอะไรออกมาเลยนะ เนี่ยพอดีกับตัวเครื่องเลย ถ้า ยี่สิบสี่ มิลนะ ยี่สิบห้า มิลเนี่ยน่าจะเกินตัวเครื่องออกมานิดนึงเนาะ เราสามารถใส่อะตอมได้ ทั้งหยดสูบหรือว่าทั้งอะตอมแท้ง พี เอ็น พี เราก็ใส่ได้เนาะ มาตรงที่ใส่ถ่านกันต่อเลย ที่ใส่ถ่านตรงนี้นะ เป็นแบบ นี่สไลด์นะ ตรงปิดสไลด์ แล้วก็ใส่ถ่านก็มีขั้วบวกขั้วลบนะ แล้วก็มี ที่บอกว่าฝั่งนี้เอาบวกขึ้นนะ ตรงนี้เอาลบขึ้นนะ โอเคมากสำหรับ รูปร่างของตัวเครื่องก็สวยงาม อ่า เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันของตัวเครื่องของเจ้าตัว ARGUS จี ที กันต่อเลยละกันนะ ใส่ถ่านสักครู่เนาะ ถ่านที่ผมใช้ ผมใช้ขนาดถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะ สองก้อน นี่ ใส่ปุ๊บเปิดเครื่องให้ทันทีเลย อ่า อันนี้คือโหมด smart โหมด smart ก็คือโหมดพวกคอยสำเร็จนะ อ่า ถ้าเราอยากเปลี่ยนโหมดเราก็กดปุ่มจ่ายไฟสามครั้งเนาะ นี่ อันนี้สีฟ้าเนี่ยจะเป็นโหมด อาร์ บี เอ อ่า อาร์ บี เอ ก็คือพวกโหมดอะตอมหยดสูบหรือว่าพวกลวดอย่างนี้นะ พวกคอยมูอย่างนี้ อ่า ใช้โหมด อาร์ บี เอ ได้ อ่า ถ้าเราอยากเปลี่ยนโหมดกลับเป็นโหมด smart เราก็กดปุ่มจ่ายไฟสามครั้ง นี่ตรงนี้เขาจะให้เลือกลวดอ่า เอ็น ไอ ที ไอ เอส เอส อ่าส่วนมากเราก็จะเล่น เอ็น ไอ กันเนาะเรากดแช่ไว้ นี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟาเรนไฮต์เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรมันมากนะ ตรงนี้เรากดสามครั้งต่อไปได้เลย นี่อ่า ประมาณนี้นะ การเปลี่ยนฟังก์ชันเนาะ อันนี้คือโหมด smart ก็ใช้เป็นพวกคอยสำเร็จ พวกแท้ง พี เอ็น พี อย่างเงี้ย อ่า เราใช้เป็นโหมด smart ได้เลย แต่ว่าถ้าเราอยากใส่ยาสูบเราก็เปลี่ยนโหมด อาร์ บี เอ อ่า ง่ายๆ อ่ะ เรามาดูฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชันต่อไปของตัวเครื่องนี้ ถ้าเรากดปุ่มบวกกับปุ่มจ่ายไฟพร้อมกัน มันก็จะเป็นการล็อกเครื่อง อ่า อันนี้นะ ถ้าล็อกเครื่องแล้วเราก็ไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวผมใส่ตอมให้ดู นะ ถ้าเราล็อกเครื่องแล้วเราไม่สามารถกดจ่ายไฟได้ เพิ่มวัตต์ลดวัตต์เราก็ไม่สามารถกดได้ แต่ว่าถ้าเราอยากปลดล็อกเราก็กดปุ่มบวกแล้วก็ปุ่มจ่ายไฟพร้อมกัน นี่ อันนี้คือ unlock แล้วเราสามารถ กดจ่ายไฟได้ปกติ ลดวัตต์เพิ่มวัตต์ได้ปกติเลย อ่ะ ถ้าเราอยากเคลียร์พับเราก็สามารถเคลียร์ได้ โดยกดปุ่มจ่ายไฟแล้วก็ปุ่มลดวัตต์พร้อมกัน อันนี้นี่คือการเคลียร์พับ อ่า ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องฟังก์ชันของตัวเครื่องเนาะ จะมีประมาณนี้ เราไปดูฟิวสูบของเจ้าตัว VooPoo ARGUS จี ที หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ตัวนี้กันต่อเลยละกันเนาะ อ่ะ เรามาลองสูบฟิวสูบของเจ้าตัว VooPoo ARGUS จี ที หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์กันต่อเลยเนาะ ผมใส่เป็นแท้ง พี เอ็น พี แล้วเดี๋ยวผมก็ใส่เป็นคอย ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะ เจ้าตัวคอย ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยสามารถปรับวัตต์ได้ แปดสิบ วัตต์นะ อ่ะ อันนี้คือ max ของเขาคือ แปดสิบ วัตต์เนาะสำหรับคอย ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะ นี่ เป๊ะเลย เดี๋ยวผมขอลองสัก สี่สิบ วัตต์ก่อนละกันนะสำหรับคอย พี เอ็น พี ศูนย์จุดหนึ่งห้า ตัวนี้ เรามาดูว่าฟิวสูบจะเป็นยังไงแล้วก็ควันจะเยอะแค่ไหนนะ นี่ประมาณนี้เลยบอกเลยว่าควันพอมีกลิ่นน้ำยาพอชัดเจน แล้วก็รสชาติหวานนิดนึงนะ ผมยังแบบว่า สี่สิบ วัตต์เนี่ยมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะตัวนี้ เรามาลอง ห้าสิบ วัตต์กันดูว่า กลิ่นแล้วก็รสชาติแล้วก็ควันของเจ้าตัว แท้ง พี เอ็น พี ตัวนี้มันจะดีแค่ไหนเนาะ นี่ผมว่าปรับ ห้าสิบ วัตต์เนี่ยกำลังพอดีนะสำหรับเจ้าตัว VooPoo ARGUS จี ที ตัวเนี้ย ห้าสิบ วัตต์เนี่ยควันเยอะแล้วก็กลิ่นยาชัดเจนแล้วก็รสชาติน้ำยานี้หวานฉ่ำมากสำหรับ ห้าสิบ วัตต์เนาะ เดี๋ยวเราไปลองสัก หกสิบ วัตต์ดูว่าจะเป็นยังไง นี่ หกสิบ วัตต์นะ หกสิบ วัตต์เนี่ยบอกเลยว่าหวานฉ่ำขึ้นกลิ่นน้ำยาชัดเจนขึ้นรสชาติน้ำยาหวานฉ่ำขึ้นแล้วก็ควันก็เยอะขึ้นนะแต่ว่าถ้าเราดูดหกสิบวัตต์ไปนานๆแล้วเราลากบ่อยๆลากยาวๆแล้วก็ดูดบ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะอาจจะทำให้คอยไหม้เร็วได้ถ้าเราอยากดูดบ่อยๆแล้วก็ลากยาวๆเนี่ย สักห้าสิบวัตต์สักสี่สิบวัตต์เนี่ยกำลังพอดีนะถ้าหกสิบวัตต์เนี่ยเราดูดไปครั้งหนึ่งแล้วเราควรพักสักประมาณสามสิบวิประมาณเนี้ยเรามาดูดต่อได้แต่ว่าถ้าเราดูดทีๆกันอะลองปรับเป็นวัตต์ต่ำๆดูเนาะ ถ้าเราลากวัตต์เยอะๆแล้วก็ดูดทีๆเนี่ยมันจะทำให้คอยไหม้เร็วเนาะหกสิบวัตต์เนี่ยผมว่าพอดีเลยสำหรับแบบว่าลากแล้วก็หยุดลากแล้วก็หยุดนะประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัว แท้ง พี เอ็น พี นะ เดี๋ยวผมไปลองแปดสิบวัตต์ให้ดูเลยละกันอันนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าเราดูดบ่อยๆแล้วก็ดูดนานๆไปนานๆเนี่ยคอยอาจจะไหม้เร็วด้วยสำหรับแปดสิบวัตต์เนี่ยอันนี้ควรลองกันสักครั้งสองครั้งก็พอเนาะ <laughs> เราผมไม่แนะนำให้แบบใช้ไปตลอดนะเพราะว่าอายุการใช้งานของคอยเราอ่ะจะสั้นลงได้นะเดี๋ยวผมดูให้ดูแปดสิบวัตต์นะ นี่ นี่เลยแปดสิบวัตต์เนี่ยก็การจ่ายไฟก็แรงขึ้นแล้วก็เรื่องควันเรื่องกลิ่นเนี่ยโอเคมากนะสำหรับแปดสิบวัตต์นะนะอย่างที่ผมว่านะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับแปดสิบวัตต์ ถ้าอยากลองก็ลองสักครั้งสองครั้งก็พอดูดสักหกสิบวัตต์เนี่ยกำลังพอดีสำหรับเจ้าแท้ง พี เอ็น พี ตัวเนี้ยหกสิบวัตต์เนี่ยกำลังพอดีเลยสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวผมไปลองใส่หยดสูบให้ดูนะว่าฟิวสูบพอใส่หยดสูบแล้วจะเป็นยังไงการจ่ายไฟจะดีแค่ไหนสำหรับเครื่อง ARGUS GT ตัวนี้นะ นี่เลยใส่หยดสูบแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะบอกเลยว่าสวยงามมากเลยสำหรับเจ้าตัว ARGUS GT ใส่หยดสูบแล้วเนาะเรามาดูเรื่องการจ่ายไฟของเจ้าตัว ARGUS GT หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ตัวนี้กันต่อเลยละกันว่าใส่หยดสูบแล้วการจ่ายไฟจะดีแค่ไหนจ่ายไฟจะแรงแค่ไหนเนาะเดี๋ยวผมกดการจ่ายไฟให้ดูก่อนละกันผมใช้เป็น ดูสโค้กมะนาวเนาะสำหรับน้ำยาหยดสูบเหมือนกัน นี่เดี๋ยวผมกดการจ่ายไฟให้ดูผมปรับอยู่ที่แปดสิบวัตต์นะนี่ปรับแปดสิบวัตต์เดี๋ยวกดให้ดู จ่ายไฟแรงมากสำหรับเครื่องนี้จ่ายไฟแรงจ่ายไฟนิ่มมากเลยนะอ่า เดี๋ยวผมไปสูบให้ดูเลยละกันว่าฟิวสูบของเจ้าตัว ARGUS GT ตัวนี้ใส่หยดสูบแล้วควันจะเยอะแค่ไหนแล้วก็กลิ่นน้ำยาจะมาดีแค่ไหนนะ เจ้าตัว ARGUS จี ที หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ตัวนี้ใส่อะตอมหยดสูบแล้ว ควันเยอะรสชาติน้ำยานี่มาเต็มเลยนะอ่าเออผมลืมบอกไปผมใส่หยดสูบผมใช้เป็นโหมด อาร์ บี เอ นะโหมดสีฟ้าเนี่ยสำหรับโหมดหยดสูบเลยเนาะสำหรับตัวนี้อ่าแล้วก็การจ่ายไฟของเขาเนี่ยมานิ่มมากเลยนะผมบอกเลยว่านิ่มจริงๆเนาะไม่กระแทกคอเลยดูสบายๆเลยปรับแปดสิบวัตต์เก้าสิบวัตต์เนี่ยดูได้สบายเลยสำหรับมือใหม่ก็เล่นได้สำหรับเจ้าตัว ARGUS จี ที ตัวนี้บอกเลยว่า feel สูบดีมากนะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมไปลอง max ของเจ้าตัวเครื่องเลยหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์เลยอ่าลอง max ให้ดูเนาะ นี่ max ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะสำหรับเจ้าตัวเครื่อง ARGUS ตัวนี้นะ นี่ การจ่ายไฟหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ผมก็ว่ายังนิ่มอยู่เหมือนเดิมนะไม่มีการกระแทกอะไรมากมายเลย feel สูบนิ่มๆเลยจ่ายไฟเร็วมากกดปุ๊บมาปั๊บเลยนะสำหรับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้ บอกเลยว่าใช้งานดีมากเลยสำหรับเจ้าตัว VooPoo ARGUS ตัวนี้เนาะถ้าใครสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไลน์ไว้ให้ตรงหน้าจอนะเราสามารถ add ไลน์ไปสั่งซื้อสินค้าได้เลย เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้หน้าจอนะอ่าแล้วก็ตัวเครื่องมีห้าสีให้เราเลือกนะจ๊ะอ่าทักไลน์ร้านไปได้เลยเนาะสำหรับคลิปรีวิวกล่องบุหรี่ไฟฟ้าเจ้าตัว ARGUS จี ที หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ละกันถ้าใครอยากให้ผมรีวิวกล่องบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่า pod ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมหามารีวิวให้ดูแน่นอนเนาะอ่าเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรานะ
Think I might get lucky, spending too much money.
สวัสดี ครับ
She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this, hope I don't regret.